อะไรนั่นถอยลงไปยังไงนั่น สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวนัส ดั้มซิ่งนะคะ ถอยลงไปยังไง เที่ยวแรก ประเดิมเที่ยวแรก อันนี้รถทีมงานเสี่ยสุนนะคะวันนี้เราก็มาวิ่งกับเสี่ยสุนเหมือนเดิม เพื่อพากันมาเมื่อเช้าเสี่ยเตย เย็นนี้ก็น่าจะได้นอนที่นี่นะคะ เพราะเตรียมตัวมาแล้ว มันไม่ได้เหยียบเลยเนี่ยรถเขาเนี่ยโอ้โห แรงนะคะรถแรง แต่นิดเดียวนี่ ก็ไปละ <laughs> โอ้ไหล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  ฮิงยืนเชียร์ <laughs> ถอยมาเลยถอยมาเลย เขาอะ เอาหักเร็วแกก็ไปได้เลยล่ะ <laughs> นู่ ผิดทาง <laughs> เดินหน้าไหม ไม่ดูมือแมคโครเลย ถอยไหมถอยไหม ลื่นนะคะทางลื่นฝนตกโอ้ยสุดยอด น่าจะตกแรงนะเมื่อคืนอะลมก็น่าจะแรงเลยขนาดเต็นท์ยังย้ายที่เลยนะ วันนี้ นัดไม่น่ารอดนะทุกคน ดู จากทางแล้ว วันนี้น่าจะได้แซะดำบ่อย เมื่อวานฝนไม่ตกยังได้แซะขนาดนั้น <laughs> วันนี้นี่โอ้โหน่าจะติดเต็มวันนี้ ที่เทยังไม่เห็นเลยนะคะเพราะว่ายังไม่เคยไป เดี๋ยวต้องรอไปตามเขา จะตามเขาทันไหมหรอกขนาดรถยังไม่เอาออกจากที่จอดเลยเนี่ย เชเตอร์ถอยไปน่าจะติดนะเนี่ยนัดตอนนัดขึ้นเนี่ยน่าจะขึ้นไม่ได้เนี่ย ทีมงานเขาก็เริ่มทยอยแล้วนะเริ่มทยอยลงไปละ ลงงานละ เริ่มทำทางกันละ เต็มแล้วนะคะพี่ ฟังจากเสียงนี่เหมือนไม่ต้องเหยียบเลยนะทุกคน ดับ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  ไม่ไหวไม่ไหวถอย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  มันใช่ไหมเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ย วิ่งได้ใช่ไหม อย่าแรงเกินไปนะพี่เดี๋ยวลื่นฝั่งนู้นนะ โอ้ รถแรงยังไม่ไปแล้วอย่างเราล่ะจะไปไหวเหรอ <laughs> ยับ เจ้าโฮมาสุเดินมาช่วยแล้วนะ ยังไม่ได้ดันเลยไปเองอะ โอ้ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวจะเตลิดลงข้างล่างนู่นเดี๋ยวจะเตลิดลงมานี่ พอพอ เดี๋ยวจะเตลิดลงมานี่พอดีเลยนี่ บอกแล้วอย่าซ่าอย่าซ่าเนี่ย <laughs> ว่าแมนดอกนัดประกาศลงก่อนมูอยู่แล้วแหละ ลื่นนะพี่ลื่นลื่นลื่น ฝั่งนี้มันไอ้นี่เด้เนี่ย ฝั่งเนี้ย ถอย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  ให้เราไถดันดีกว่ามั้ง ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยไปได้หรือเปล่า ตายแล้วงานนี้ วันนี้วิ่งไกลด้วยนะคะวันนี้ทุกคน นู้นฝั่งด้านนู้นเขาขึ้นไปแล้วขึ้นได้แล้วโอ้โหทางเขาแข็งมาก ทางลื่นจน <laughs> เหนื่อยแล้ว ถอยลื่นแหละ แม่แมคโครเดินมาช่วยฮะ เต้ยเดินมาช่วยแล้วนะ โอ้เขตนี้มีแต่รถสวยๆนะคะทุกคน เที่ยวแรกก็ลำบากซะเหลือเกิน แล้วเที่ยวต่อไปจะไปยังไงเนี่ย มาจากอู่เดียวกันกับนัทเลยนะคะเนี่ยอู่อินตาน ของนัทก็ออกจากอู่อินตานนะคะ เที่ยวแรกก็เหนื่อยเลย ขนาดทางเดินยังจะเดินไม่ได้เลยทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาสู้ต่อกับอยู่กับทีมงานเสี่ยสุนนะคะ ช่วงนี้